หลังพ้นนายกอบจ.บุรีรัมย์ รวยเฉียดพันล้าน ขุมทรัพย์เนวิน ชิดชอบ รวยพุ่ง เก้าร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาท ที่ดินรวมกันเกือบ หกร้อย ล้าน กรุณา ชิดชอบ คู่สมรสของเนวิน ชิดชอบ ประธานบริหารสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ทรัพย์สินทั้งสิ้น เก้าร้อยเก้าสิบแปดล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยหกสิบเก้า บาท เป็นทรัพย์สินของกรุณา เจ็ดร้อยสามสิบหกล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นสามพันหกร้อยสามสิบสี่ บาท ทรัพย์สินส่วนใหญ่เป็นที่ดิน สี่ร้อยล้านห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท เงินลงทุน หนึ่งร้อยสามสิบเก้าล้านสองแสนหกหมื่นสามพันเจ็ดร้อยหนึ่ง บาท โรงเรือนและสิ่งปลูกสร้าง สี่สิบเก้าล้านหนึ่งแสนสามหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม บาท เงินฝาก เจ็ดล้านแปดแสนห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบหก บาท ส่วนเนวินมีทรัพย์สินทั้งสิ้น สองร้อยห้าสิบเก้าล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยสามสิบห้า บาท ส่วนใหญ่เป็นที่ดิน หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ล้านเจ็ดหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบ บาท เงินลงทุน ยี่สิบเจ็ดล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อย บาท สิทธิและสัมปทาน หกล้านเก้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด บาท กรุณาแจ้งว่ามีเงินลงทุนด้วยกัน เก้า รายการ เช่น บริษัทเชียงใหม่ไนท์บาซ่าคอนโดเทลจำกัด มูลค่า สามสิบห้า ล้านบาท บริษัทล้านนาฮิลจำกัด มูลค่า สิบสอง ล้านบาท ห้างหุ้นส่วนจำกัด อาคารล้านนา ยี่สิบห้า ล้านบาท บริษัทบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจำกัด ยี่สิบเจ็ด ล้านบาท เป็นต้น สำหรับที่ดิน กรุณาแจ้งการครอบครองที่ดิน สี่สิบเจ็ด รายการ รวม สี่ร้อยล้านห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท เป็นโฉนด สามสิบเจ็ด รายการ และยังมีนสสามก สิบ รายการ ที่ดินส่วนใหญ่อยู่ในจังหวัดบุรีรัมย์และเชียงใหม่ มูลค่าสูงสุดเป็นที่ดิน สามสิบเจ็ด ไร่ อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ มูลค่า หนึ่งร้อยสิบสอง ล้านบาท ส่วนเนวินแจ้งการครอบครองที่ดิน สามสิบเอ็ด รายการ รวมมูลค่ากว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ล้านเจ็ดหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบ บาท รายการส่วนใหญ่เป็นนสสามจำนวน ห้า รายการ นสสามก ยี่สิบเอ็ด รายการ โฉนดที่ดิน ห้า รายการ มูลค่ามากสุดเป็นโฉนดที่ดิน สิบแปด ไร่ ที่อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ มูลค่า หนึ่งร้อยสี่ล้านห้าร้อย บาท ทั้งคู่แจ้งรายการทรัพย์สินอื่นรวมมูลค่า ยี่สิบสี่ล้านห้าแสนบาท เป็นกระเป๋าแบรนด์เนม สิบ รายการ มูลค่ามากสุด สอง ล้านบาท นาฬิกาข้อมือ เก้า รายการ มูลค่ามากสุด เจ็ดล้านแปดแสนห้าหมื่น บาท